เทศบาลทองผาภูมิแหล่งศึกษา ร่วมประชาพัฒนาให้เยาวชน อัญมณีมีค่าของชุมชน มุ่งฝึกฝนให้ทุกคนเป็นคนดี ระเบียบดีมีวินัยแต่งกายสุภาพ งามมารยาทไหว้สวยยิ้มสดใส วิชาการเลื่องชื่อขจรไกล เป็นความหวังและขวัญใจของชุมชน สีกลมและชมพูดูสง่า เด่นวิชาการกีฬาไม่เป็นสอง ทานตะวันชูช่อเหลืองเรืองรอง ชื่อกึกก้องเทศบาลทองผาภูมิ
โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยผู้บริหารเทศบาลตำบลทองผาภูมิ มีนโยบายและให้ความสำคัญในการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา และรองรับความเจริญของสังคม ตลอดจนตอบสนองความต้องการของประชาชนภายในท้องถิ่นจึงได้จัดตั้งโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิ มีมติเห็นชอบ ให้เทศบาลตำบลทองผาภูมิ จัดตั้งสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ซึ่งทำการเปิดการสอนครั้งแรก ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสองโดยใช้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลทองผาภูมิ และอาคารบริการการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลทองผาภูมิ เป็นอาคารเรียนชั่วคราว และในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ย้ายสถานศึกษามาที่อาคารเรียนใหม่ โดยมีนายสุเมธจันเจือจุน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ร้อยสิบสาม คน และมีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ จำนวน สามสิบสอง คน โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ ได้เข้าร่วมโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้มีศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา และการวิจัยกระบวนการจัดการเรียนรู้ในระดับจังหวัด สอง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และถ่ายทอดองค์ความรู้ เกี่ยวกับรูปแบบแนวทางการพัฒนาการเรียนรู้ สาม เพื่อวิเคราะห์วิจัยแนวทางการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการบริหารการจัดการศึกษาในระดับจังหวัด สี่ เพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาให้สถานศึกษา มีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน แต่ละวิชาผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้น ดังนั้น โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ ได้สร้างนวัตกรรม รูปแบบการบริหารสถานศึกษา ของโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ ที เอ็ม เอส Model ในรูปแบบของ Power ดังต่อไปนี้ หนึ่ง T Teacher ผู้มีทักษะมีความรู้ในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นนักวิชาการที่มีความรอบรู้รอบด้าน P Professional Learning Community พี แอล ซี หมายถึง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ A Active Learning หมายถึง การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก ด้วยเทคนิคที่หลากหลาย T Teacher Quality Development หมายถึง การพัฒนาคุณภาพครู C Creativity and Innovation หมายถึง การมีความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม สอง M Management เป็นการให้กลุ่มบุคคลในองค์กรเข้ามาทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยให้องค์กรบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล P พี ดี ซี เอ หมายถึง วงจรบริหารงานคุณภาพ L Leadership หมายถึง ภาวะผู้นำในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี I Info หมายถึง ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ N Network หมายถึงการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง สาม S Student เป็นผู้รับการศึกษาเล่าเรียนจากโรงเรียน โดยมีทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ มีทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ S Student Care and Support หมายถึง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน M Moral Development School หมายถึง หลักพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรม L Learning Outcome หมายถึง พัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม H Higher Achievement หมายถึง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น สี่ กระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบตามโมเดลหลัก Power ผลของการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ที เอ็ม เอส Model ผู้บริหารและคณะครูมีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ โดยมีแนวทางในการพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนการสอน ซึ่งผู้สอนมีกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรมที่หลากหลายรูปแบบ ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ ได้รับความรู้อย่างเต็มศักยภาพ เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และได้นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ ดังนี้ หนึ่ง เผยแพร่นวัตกรรม ที เอ็ม เอส Model ให้แก่คณะครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ สอง เผยแพร่นวัตกรรม ที เอ็ม เอส Model ใน Facebook Page ประชาสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ สาม เผยแพร่นวัตกรรม ที เอ็ม เอส Model ในงานนิทรรศการ การพัฒนาการศึกษาทั้งระบบ Whole School Approach ของโครงการสนับสนุน การพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้กับโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ เผยแพร่นวัตกรรม ที เอ็ม เอส Model ให้แก่โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น